ครับสำหรับทิติกรเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการออกหุ้นกู้ไปทั้งหมด 1,050 ล้านนะครับแล้วก็มีการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินเป็นระยะยาวนะครับดอกเบี้ยคงที่ 3-5 ปีนะครับรวมทั้งสองอันเนี่ยนะครับก็คือทั้งหุ้นกู้แล้วก็เงินกู้จากสถาบันการเงินที่เป็นระยะยาวดอกเบี้ยคงที่ 3-5 ปีเนี่ยปีที่แล้วเราออกไปทั้งหมดเนี่ยคือ 2,150 ล้านนะครับทำให้สัดส่วน เงินกู้ระยะยาวของเราเนี่ยจากปี 2010 นะครับอยู่ที่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์มาอยู่ที่ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็ในช่วง 3 ปีข้างหน้านี้ก็มั่นใจได้เลยครับว่าเรื่อง ต้นทุนการเงินเราก็จะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายนะครับก็จะค่อนข้างทรงตัวนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ซื้อบริษัท Cetelem ไปนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อนะครับเป็น TK Debt Services นะครับ ถ้ามาดูในหน้าถัดมานะครับ โครงสร้างของบริษัทเราเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดTK เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดนะครับมีลูกๆอยู่ทั้งหมด3บริษัทนะครับ ที่หลักๆที่ตอนนี้ที่ Active อยู่จริงๆก็จะมีชัยภาคซึ่งให้สินเชื่อรถยนต์นะครับในเขตกรุงเทพส่วน TK Debt Services หรือ Cetelem เดิมเนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่เราซื้อมาตอนนี้เราก็ให้มาเก็บหนี้ของบริษัทในเครือของเรานะครับก็คือทั้ง TK แล้วก็ชัยภาคนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีลูกค้าอยู่ทั้งหมดประมาณ 250,000 รายนะครับทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถจักรยานยนต์นะครับgross port หรือว่าลูกหนี้นะครับทั้งหมดอยู่ประมาณไม่ใช่ net นะครับใน gross นะครับอยู่ที่ประมาณเกือบ 12,000 ล้านนะครับ ทีนี้มาดูว่าความสำเร็จเราในช่วง 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าเราเนี่ยเป็นที่หนึ่งในตลาดเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ในเขตกรุงเทพนะครับมาตั้งแต่ปี 1978 แล้วก็ติดต่อกันเป็นปีที่ 29 นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่บริษัทเราไม่เคยเป็นลูกหนี้ไม่ดีกับสถาบันการเงินต่างๆทำให้เราได้รับการสนับสนุนอย่างดีนะครับอย่างที่ผมเรียนว่าเรามีการ fix ไอ้ดอกเบี้ยเงินกู้ระยะยาวไปปีที่แล้วค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนมาตลอดเพราะเราไม่เคยเป็น NPL กับใครนะครับ ถ้ามาดูเรื่อง ผู้บริหารเราส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนที่ทำงานกับบริษัทมา ตั้งแต่บริษัทตั้งมาหรือบางคนก็อยู่ก่อนที่บริษัทจะตั้งมาด้วยอีกนะครับก็คืออยู่ในเครือของเรามาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารของเราส่วนใหญ่ก็มีประสบการณ์แล้วก็มีความชำนาญทางด้านนี้สูงนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีข้อได้เปรียบคนอื่นๆก็คือว่าฐานลูกค้าเราที่เราเคยให้บริการมาค่อนข้างเยอะนะครับในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเรามี customer profile อยู่ประมาณ2ล้านรายและปีที่แล้วที่เราซื้อ Cetelem ไปเนี่ยเราก็ได้มาอีก1ล้านรายนะครับก็เลยมีฐานลูกค้าประมาณ3ล้านรายซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถตัดสินใจเวลาปล่อยสินเชื่อนะครับก็ทำให้เราปล่อยได้ดีกว่าคนอื่นๆนะครับ ในส่วนของ สาขาเรานะครับณปัจจุบันเรามีทั้งหมด80สาขานี้คือรวม2สาขาที่เพิ่งเปิดไปล่าสุดต้นปีนี้นะครับ ตอนนี้เราครอบคลุมอยู่46จังหวัดนะครับ อย่างที่ผมเรียนครับฐานทุนเราตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 3,500 กว่าล้านนะครับส่วนของหนี้สินต่อทุนของเราตอนนี้ก็ไม่สูงมากนะครับอยู่ประมาณ 1.4 เท่านะครับในขณะที่ภาคอุตสาหกรรมการเงินนะครับก็อยู่ประมาณ 9.3 เท่าเราก็ยังถือว่าต่ำอยู่นะครับ ส่วน อันนึงที่เราบอกว่า NPL เราตอนนี้นี่อยู่ประมาณสัก 4.3% เนี่ยอันนี้มันขึ้นมาในช่วงไตรมาส 4 ค่อนข้างเยอะขึ้นมาเกือบประมาณเปอร์เซ็นต์กว่านะครับอันนี้เป็นผลมาจากที่ 1 น้ำท่วมหนักในรอบ50 ปีนะครับ แล้วก็สินค้าที่จะขายในไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วเนี่ยก็ มีปัญหาเนื่องจากโรงงานส่วนใหญ่ปิดหมดเลยเพิ่งมาเริ่มเปิดได้ประมาณปลายพฤศจิกาแล้วก็ธันวาต้นธันวานะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะขายเปิดผลิตได้ไม่มากนักนะครับซึ่งคิดว่าเดี๋ยวในหน้าสไลด์ถัดไปเดี๋ยวผมจะพูดเสริมตรงนี้นะครับ แล้วอีกอย่างนึงก็คือว่าเรื่อง Credit Rating เราล่าสุดเราก็ TRIS ก็ยัง ให้เรา affirm อยู่ที่ A ลบอยู่นะครับก็ถือเป็น rating ที่ยังใช้ได้อยู่ครับ ทีนี้มาดู ตลาดรวมของรถจักรยานยนต์นะครับ ปีที่แล้วเนี่ย ถ้าดูแล้ว ผู้ผลิตก็คงจะผู้ผลิตทุกราย ก่อนสิ้นปี 2010 เนี่ยทุกคนคิดเหมือนกันหมดครับว่า ปีที่แล้วเนี่ยน่าจะต้องทะลุ 2,100,000 คันแน่นอนก็คือทำสลายสถิติเก่าที่ทำไว้ในปี 2005 นะครับถ้าดู แต่ว่าเนื่องจาก ตัวเลขก็ดีมาโดยตลอดนะครับมาเจอช่วงไตรมาสสุดท้ายพอน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยทำให้ยอดขายเนี่ยชะงักงันนะครับก็เลยปิดอยู่ที่ประมาณ2 ล้านคัน ก็เลยผู้ผลิตหลายๆรายก็เลยบอกปีที่แล้วเนี่ยโตค่อนข้างไม่มากเท่าที่ควรนะครับประมาณแค่ 8.4% เท่านั้นเอง แต่ทุกคนปีนี้ก็ พูดเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันครับว่าปีนี้เนี่ยอย่างแต่ว่าผู้ผลิตหลายๆรายอาจจะไม่ได้บอกว่า2 ล้าน 2นะครับก็มีตั้งแต่2 ล้าน 1จนถึง2 ล้าน 2ซึ่ง ที่ยังไม่อยากคอมมิตมากเพราะว่า ก็ยังมีทุกคนก็ยังมีเรื่องกังวลใจว่าเรื่องน้ำท่วมนะครับแต่ปีนี้เนี่ย ทุกคนค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าไม่มีน้ำท่วมเนี่ยทำลายสถิติเดิมแน่นอนนะครับ ก็ปีที่แล้วนี่จริงๆทั้งตลาดรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะต้องทำลายสถิติทั้งคู่นะครับแต่ว่าสรุปก็คือไปไม่ถึงฝันทั้งคู่แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยยังโตขึ้นมาประมาณ 8% กว่าๆแต่ว่ารถยนต์เนี่ย ติดลบลงไปเล็กน้อยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับเส้นสีชมพูจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าตัวเลขเนี่ยตั้งแต่กลางปีลงมานะครับก็ กำลังที่จะฟื้นอยู่ดีก็เจอน้ำท่วม ก็ตกต่ำอย่างค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าเดือนมกราขึ้นมาก็น่าจะขยับขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดทุกท่านจำได้มันจะมี2เหตุการณ์หลักๆนะครับก็คือสึนามิที่ญี่ปุ่นตอนช่วงต้นปีนะครับแล้วก็น้ำท่วมตอนปลายปีที่ประเทศไทยนะครับมอเตอร์ไซค์เนี่ยสำหรับสึนามิเนี่ยไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่นะครับก็ดูตัวเลขได้ว่าก่อนครึ่งปีแรกเนี่ยตัวเลขยังค่อนข้างไปได้ดีอยู่นะครับแต่มาเจอน้ำท่วมเนี่ยก็คือก็หัวทิ่มเลยนะครับยอดขายรายเดือน อันนี้เป็นยอดขายในเขตกรุงเทพนะครับปีที่แล้วยอดขายในเขตกรุงเทพก็ ไม่ต่ำกว่า ปี 2010 เล็กน้อยนะครับเพราะกรุงเทพเนี่ยมาโดน หลักๆหนักๆจริงๆก็คือช่วงที่ น้ำท่วมในไตรมาส 4 นะครับก็มันเริ่มเข้ามาตั้งแต่นครสวรรค์แล้วก็ไล่ลงมานะครับจนมาถึงกรุงเทพก็ช่วงฝั่งธนจะโดนค่อนข้างหนักนะครับ สำหรับตัวเลขอันนี้ที่เราดูเป็นตัวเลขแยกระหว่าง เช่าซื้อกับเงินสดนะครับจะเห็นได้ว่าสัดส่วนเงินสดก็ยังสูงอยู่นะครับเพราะว่าผู้ให้บริการหลายๆรายก็ยังจำ ความเสียหายได้ที่ผ่านมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็เลยยังเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่ออยู่นะครับถ้าเกิดจะกลับไปภาวะปกติต้องสัดส่วนของเช่าซื้อควรจะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณสัก 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมนะครับก็มีพวกรถ automatic นะครับก็เป็นพวกรถสกูตเตอร์นะครับ แล้วก็มีรถครอบครัวนะครับซึ่งได้รับความนิยม2อย่างอีก2ประเภทนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วนะครับ ทีนี้มาดูสัดส่วนเนี่ยครับสกูตเตอร์กับ family เนี่ยก็อยู่ใกล้เคียงกันประมาณใกล้ๆ 50% ทั้งคู่อีก2ชนิดเนี่ยแทบจะไม่มีความหมายเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าความนิยมได้รับน้อยลงไปเยอะปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ Honda เนี่ยประกาศเปิดตัวนะครับผู้ผลิตรายใหญ่ในประเทศไทยเนี่ย ประกาศ เปิดตัวรถทั้งหมดน่าจะ 13-14 รุ่นนะครับจะทยอยออกมา และ Yamaha อีก 5-6 รุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยตลาดก็น่าจะคึกคักนะครับสินค้าเกษตรเนี่ยที่ราคา ก็น่าจะเริ่มขยับขึ้นนะครับเพราะตอนนี้ทุกคนก็จะอาจจะถ้าอ่านข่าวก็จะเห็นนะครับน้ำมันราคาเริ่มขยับตัวสูงขึ้นนะครับทุกครั้งที่น้ำมันขยับตัวสูงขึ้นเนี่ยสินค้าเกษตรก็จะขยับตามนะครับ ก็อย่างในปีถ้าเกิดดูให้ถ้ามีตัวอย่างอีกอันนึงคือในปี 2008 นะครับจะเห็นได้ว่าตัวเลขเนี่ยพุ่งจากปี 2007 ตอนนั้นถ้าจำได้น้ำมันขึ้นไป 150 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับขึ้นไปสูงมากสินค้าเกษตรที่ได้รับประโยชน์ชัดๆเลยคือเช่นพวกยางพารานะครับ น้ำมันปาล์มอ้อยนะครับอ้อยแล้วก็มีข้าวโพดนะครับ มันสำปะหลังนะครับส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะได้รับ ผลบวกค่อนข้างเยอะนะครับ มีสินค้าเกษตรชนิดเดียวเท่านั้นเองที่ไม่ค่อยวิ่งตามน้ำมันนะครับเพราะก็คือข้าวนะครับแต่ว่ารัฐบาลก็มีการรับจำนำนะครับข้าวขาว 15,000 นะครับแล้วก็ข้าวหอมมะลิ 20,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจัยเรื่องสินค้าเกษตรราคาไม่ดีเนี่ยคิดว่าปีนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาจะเป็นปัญหาอย่างเดียวคือว่าถ้าแล้งมากเกินไปหรือน้ำท่วมหนักเกินไปจะไม่มีของขายนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ น่าเป็นห่วง